สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไป เก็บเห็ดครับ เก็บเห็ดภูเก็บเห็ดภู <laughs> เก็บเห็ดอยู่ภูนี่คือตีนพนังภูเวียงครับ ทางขึ้นภูเวียง หาเห็ดครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่นี่ได้แล้วได้เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วครับพี่น้องแต่โอ้โห อันนี้เห็ดยังเนี่ย
หนังหัว
เห็ดหนางัว
เนี่ยพวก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 ดอกจูมมันน่ะ
โอ้
เดี๋ยวดอกจูมมันน่ะ
นี่นะครับนี่นี่นี่
นี่ดอกจูมมัน
นี่นะครับนี่นี่อันนี้ดอกยังไงนี่นะ
นั่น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 เผื่อเผื่ออยู่ไหนมัน
นี่คือเห็ดยังก็
ดอกนางงัว
เห็ดหนางัว
เออเผื่อเผื่อเผื่อนี่นี่กับพี่ออก
นี่ครับโอ้นี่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 ครับ โอ้พอแล้วครับพี่น้อง เห็ดหวากแล้วเด้อ
เห็ดหนังงอเด็กค่ะ
เห็ดหนางัวครับนี่ อันนี้หนาคน <laughs> เอาเก็บเอาไหมเอาไปลวด เอาไปเห็ดน้ำนี่นะครับนี่
แม่เจอเห็ดนางงัวด้วย
นี่ครับนี่
นี่นี่เอามีดมากินอันที่ดินดอกแม่เนี่ย
นี่ไม่ได้อยู่น้ำนี่
นี่เด้
ยังไม่เจ็บผู้ใดอยู่นะ
อ่ะ นี่นะครับนี่นี่แหละ นี่แหละ โอ้ นี่
โอ้
อืม ต้องเก็บเอาแบบนี้ครับ อืม มันเริ่มเถาแล้วมันออกมาแล้ว
โอ้
เอาเอาเนื้อตัดออกนะเอามีดตัดออก
พี่ตัดก้านตัดอันนั้นออกไหมตัด
ตัดดินออก
โอ้อันเอา
ตัดขาไว้ฝังไว้หมอนเดิมนะปีหน้าสิ
เฮ้ยยา
อืม
ออกอีกเพราะว่าเชื้อมันนะ
ยาสิตัดไม้ให้เคลียร์มันอันนั้นเอาไม้มือเคลียร์บ่ได้
อืม
มันเริ่มเน่าแล้ว
แต่ตอนนี้คนก็ได้ยินเสียงคนทั้งคุณล่ะ เพิ่นกับมาคือกัน มาเก็บคือกันอืม
เอานี่ไม้
หาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไหน
ดอกกล้วยไม้
ให้ดูก่อนว่าไหนผักผักสาบดิลูก
เนี่ย
ไหนเออเอาไปปลูกนะเขา
พ่อเลือกกล้วยไม้อะ
เนี่ยในมันน่ะแก่แล้วนะสุกอยู่
โอ้กำลังแก่แล้วเอาเอาเอาไปปลูกเอาไปปลูก
พ่อรักมันไหม
ชิมกัน
พ่อรักไหม
ไหน เอาบ่ได้
ดอกกล้วยไม้ไหมเนี่ย
นี่นะครับเชื้อผักสาบ
ขมขมหวานหวานหวานน้ำน่ะ
เชื้อผักสาบ
เนี่ยยอดมันน่ะกินได้ไหมบ่
เออนี่แหละที่เพิ่นเอาไปได้แล้ว
แม่ไหนกล้วยไม้อ่ะ
เออ มันคืออยู่ทั้งต้นไม้
อู้นั่งไงเจอแล้ว
นั่นไง นี่ไงไหลนั่นต้นน้อยๆมันขึ้นไปอีกปุ่นน่ะ
เอา เอาไหนไม่ปลูกไหม
มันเกิดเองได้นี่โอ้ยผู้น่ะมาภาษาอย่างนั้นเครือใหญ่นะแม่หมดเลยนะโอ้ยยอดกำลังอ่อนๆเลยนะเบียก
โอ้
ทุเรียน
คือต้นนั่นน่ะ
ขึ้นเอาเตี๋ย
เออไปไปขึ้นไปสิไทยให้อืมว่าผู้น่ะอีกอันหน่วยมันน่ะ
นี่ลูกมันนะ อ๋อ เก็บเอา
ไม่ปลูกเลย
โอ้นี่ นี่นี่นี่
เอาไปปลูก
หน่วยมันเต็มแล้วนี่โอ้ยพี่เครือมัน
อืม คนเหรอ
กล้วยใหม่เด้อพี่น้อง
หล่นลงมา
เชื้ออ่อนๆ
เนี่ย
ไปหมากมันน่ะ
นี่เดี๋ยว
น้ำแม่
เอาแต่เอาทิ่มมันยัง
อันนี้เยอะแยะเนี่ย
นี่ไหม
เนี่ยมันแตกแล้ว
นี่มันไปปลูก
อ่ะมันมันเป็นสามกีบ
เอาไปเพาะเอาลูกมัน
ยอดอ่อนๆกำลังอยู่เธอนั่นไรน่ะเครือมันน่ะไม่หมดเลยน่ะ
เก็บไปบ้านน้ำ
ไปทอดกินกับปนปลาอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเคี้ยวเคี้ยวแบบนี้นะมันหล่นลงมาทั้งเคียวนะเพราะว่ายอกง่าไม้อันนี้ค่ะ
เนี่ยหักมันออกเลยนะ
ต้นงิ้ว
มันแม่น
เจ๊
งิ้วน้ำ
ใช่เอา
นี่ไงเนี่ยเอาเห็นไหมนะ
เออมา
แม่อะไรอ่ะเหมือนเชอรี่เลย
ผักสาบ
ทำไมเชอรี่มันเหมือนเชอรี่อ่ะ
อืม มันสูบไปแล้วมันเก๋แล้วไปปลูกได้แบบ
ไปหาเห็ดก้อนเถอะนะ
ยอมยอมมันกินกับนั่นแซ่บด้วยตอนนั้นหาไม่
เออเจ็บเจ็บโอ้
ยังเด้อ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน้ำ
ไหนมันเลย
หนามเยอะไปแม่นี้เถอะ
อืม
โอ้ยหนาม
เดี๋ยวเดี๋ยวทันเธอกับมี
หมดผักสาบ
หนูมัน
ไอ้
โอ้ต้นกล้วยไม้ใหญ่มาก
แผล
นี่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 ก็อยากได้อ่ะป่าไม้ไม่มีใครอยู่ใช่ไหมแถวนี้
เออเอาไปเพาะเอา
เอาเลยแม่ไม่มีใครห้ามหรอก
เดี๋ยวมันเกิด
เอาเอากล้วยไม้มันผิดกฎหมายไหมแม่แถวเนี้ย
อืม
เหรอ
เคียงเหรอเคียงเหรอใช่ไหมคุณ
ที่กฎหมายเหรอ
เออป่าไม้เขาจับนี่ห้ามไปไปภูกระดึงตรงนี้
อืม ไว้ให้ไว้นี่ละเอาไปไว้นี่ละ
โอเค
เดี๋ยวไปปลูกใส่กระถางไว้คู่ไปกับดอกไม้นั่น
แต่ว่าเราเอาไป เอาไปช้ำเอาได้อยู่
นั่นแหละไปทำใส่กระถางดำ
อืม
มานี่ขึ้นมาพี่
ไป
เพื่อน
อืมเห็นอีกแล้ว นี่ดีครับ
วาย
เด้อจ้าอืม
นี่ นี่ครับดอกหนึ่ง
แม่ตุ๋ย
โอ้สองดอกสามดอกมันน่ะเพี้ยอีกอะพี่อีกอะพี่อีกอะ
เพราะงั้นจะเหยียบนี่สิโอ้
อืม
อุ้ยแม่
โอ้อยู่นี่ก็มีอีกเออเออนั่นน่ะเอออ๋อ
โอ้
จับเอา
เรามาพ่อดงเห็ดจ้า
มันตัดเอา ตัดก้นโอ้ตัดตีนมันอืม
นี่
น้องๆหนูๆก็ทำอย่างนี้
ปาดเอาไหม
นี่พอ
เป็น
ปาดเอา
เก็บมองนี่เด้อ
ทางเขียว
เก็บไว้ไหม
มันคือเห็ดยังอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันคือเห็นอย่างโอ้กระตาหน่อยเตรียมแล้วอ๋อมัน
โอ้
ปีนออกเลย
อืม
อืม
เห็ดพันธุ์เหลืองแม่ว่า
เอาวางดีๆนะมันมันมันปิ่นออกมันหักออก
เอ้า เอ้ามันก็จะเปื้อนนะสิเนี่ยแบบว่าให้ทำอย่างนี้
อืม
ถ้าแบบนี้ ถ้าเราเอาใส่ชั้นดินอ่ะขี้ดินมันจะเข้าตามกีบแล้วเวลาล้างกินมันไม่ล้างไม่สะอาด
เอาคันแม่ทำยังไง
อืม
เข้ากีบแล้วล้างออก
ไป โอ้ นี่มุนหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยพ่ออย่าเหยียบสิ
เอาคุณกะละแม
นี่มันจับเอามุนหมดแล้ว นี่อีกอะอ้าวได้ที่เหยียบหมดแล้ว
โอ้ย
ไต่ขาซะเนี่ยพูดน่ะ
โอ้ยงามใช่ไหมโอ้มีเต็มไปหมดเลย
พี่กะ เพีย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 พี่เตี้ยเอามีดมาเคลียร์เลย
โอ้
ยังมามาติ
เนี่ยตัดเอา
นี่เอามา
ไม่รู้ถ่ายแล้วเขาไปกินเนี่ย
ตัดเอา เอา
อุ๊ย
เดี๋ยวอีกอะ
เออตีไทยเขาเป็นมันก้อน
อืมเอาตัดเอาตัดเอาเออ
ที่เป็นกล้อง
อืมตัดเอาตีนมัน
เธอตากขาดีๆสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเทอย่าเทเอาไว้นี่เดี๋ยวแม่จะเป็นคนทำความสะอาดใส่เอง
เอานี่เทใส่
เออ
มันไปหาที่อื่นเลยนะ
ล้างอยู่
เอาอย่าเหยียบไหมล่ะ เอาให้หมดก่อนดีๆก่อน
เอาไว้ไหนต่อ
โอ้ยเละเทะเหียดเบิดกู
นี่เฮีย โอ้
โอ้แม่ง
แม่ง
หมดหมดหมด
น้องนี่
ไปก่อนนะ
หมู
หืม
มองนั่นคือไม่อยู่ละคือบอกดีๆนั่น โอ้ไอ้นี่แม่
หมูไอ้หมู
เนี่ยไปยังสั่นคือบอกหาดีๆ ซักอหย่างนี้สั่นนะ
เอาไม้น้องนี่มา
ตอนนี้ทำให้แม่โมโห
แม่มาน้องนี่มาหน่อย
อะไรเหรอ
วุ่นวายขนาด
ไม้ที่ไว้เขี่ยเห็ดอ่ะ
วุ่นวายกับสองคนนี้
ไหนอ่ะ
อยู่ข้างๆอันนั้นน่ะ
อ๋อ เอาสิ
เอาเอากระกระตามาให้ไกลนะ วุ่นวายขนาด ฮะ
อ๋อ นี่ไงอีกอะสองดอกสามดอก โอ้สี่ดอกพ่อดู
อืม
พ่อจุ่มจุ่มเต็มไปหมดเลยเนี่ยสี่ดอกเป็นแถวเลยเนี่ย
แม่เพิ่งเจอ แม่ก็เจอด้วย
นี่ไงสี่ดอกเป็นแถวพ่อดู
อืมโอ้คนยังเหยียบนะ
เรามาเหยียบอีกนะจ๊ะคุณน้องหนู
หนูอะไรจ้ะ ดูนี่จ้ะ
โอ้ ว้าว
พูดอะเพิ่นได้ดอกไงเนาะ
ไม่
อืม
เออ
ธรรมดาครับ
แม่ดูสิซันนี่บอกว่าหาว่าว่าฉันเองนะ
เห็นเลย เอา
ซันนี่กำลังคิดอย่างนั้นอยู่
ใครทำเนี่ย ใครเก็บเนี่ยมีแต่ดินอ่ะโอ้
สามคนเนี่ย
มีแต่สามคนนี้อะไรที่แบบ
อืม
โอ้ยโอ้ยแม่ไม่ได้จับแม่แค่กำลังเอาขี้ดินออกก่อนแล้วค่อยจิจับทีละโอ้ยอย่าเคลียร์นั่นน่ะบอกให้ไม่เก็บเลย เย็นก่อนเย็นก่อนเย็นเย็นเย็นไว้ใจเย็นเย็น
เอาขาออก
โอ้โหพ่อเธอทำไมทำเละเทะอย่างเงี้ย
วุ่นวายขนาดเลย มาครับมาเก็บเห็ดน้ำกัน
พ่อเต็มตาเลยแบบนี้
นี่เก็บเห็ดน้ำกัน
เอามาถ่ายไหมเนี่ยพ่อ
นี่คือนี่แหละ
อุ้ยแม่อยู่เป็นรังเลยอ่ะ
ตั้งไงแล้ว ไม่ใช่แล้วเฮ้
เห็นอยู่เป็นรังเลย
โอ้มันหลายอยู่เป็นหนึ่งยาง
โอ้ยแพงงามอ่ะจ้ะ
อยากอีกอ่ะ
เจ๊กอะ
อยากอีกอ่ะ
โอ้
นี่กะ
แม่หมูล้ม
โอ้
เจ๊
อ่ะ
ตาย
หมูลูก
ดูลูกนะพ่อเอ้ยพ่อเบิ่งลูกนะพ่อเบิ่งลูกเจ้าของนะพ่อ
เจ็บขาว่าไหนลุกลุก ไหน เห็นไหนลูก หึเจ็บป่ะ
อุ๊ยแม่ดอกนี้กำลังจะเน่าอ่ะ
เจ็บตรงไหน หึ
มีแต่หนอนแม่
เจ็บตรงไหน
มองนะ
เอาดู
เออเอาละมันดี
เอาไหม แม่กินไหม
จุ่มจุ่มกินตัวเนาะ
นั่งพักกันนั่งพักกัน
หนอนย่างอะ
เล่นนั่งพักอยู่เถอะนี่
จุ่มจุ่มกำลังดีจ้ะไม่เป็นไร
นี่ว่าที่พักเหรอ
เออ
เอาขาออก
โอ้ย
หนอนย่างอะ
เพราะว่า ยางดูดกระมูมันก็เลยใหญ่หลายเจออีกแล้วครับเจออีกแล้วสองดอกเลย สองดอก อันนี้ดอกน้อย อันนี้ดอกไงโอ้ดอกไง
แกเหรอ
เริ่มเทิมเลย
เอาแล้ว โอ้
เบลเริ่มเบิ่มเทิมมาเลยเจ้
คุณหาไปจากคุณจะล่อไม่เจอไม่เห็น
อันนี้ก็ใหญ่เห็ดหินหิน
โอ้คุณจะล่อที่เดินไปจะล่อไม่กันเหมือนมาหมด
นี่ครับนี่
เออใช่ลง ต้องมีหลงเหลือสำหรับคนข้างหลังอีกที่เก่ามีคนมาหาข้างหลังเขาก็ได้อีกที่เก่าได้อีกที่เก่าเนาะโอ้คุณอ่ะโอ้งามแท้วะ
ที่ตาดีขึ้นก็ได้อืมนี่
งามแท้
นี่ครับ
แถวตั้มๆน่ะคนบ่ค่อยหา
นี่ละ
เธอได้อีกไหมน่ะ
อืมสองดอก แม่กับลูก
นี่เกือบ
แม่กับลูก เอากระตาใส่
ไปใส่นะ
เอา
สองดอก
ตาหน่อยเถอะมาใส่เร็ว
เต็มมันนี่
เต็มแล้ว มันก็เต็มมันละ
แม่
เอา
ดอกใหญ่ไปใส่นะแม่ ดอกเล็ก
ดอกแง่ไปใส่น้ำแม่ก็ได้เอาล่ะให้พี่น้อง
โอ้ได้ดอกงามจัง
เฮ้ยโอ้เต็มกระตาละ เต็มกระตา
โอ้แม่ได้อีกแล้ว
โอ้โอ้ยพี่มันมัน อันนี้กินไปแล้ว
เออเอานั่น
กิ้งกือกินไปแล้ว
มันเป็นเราก็เอา
แต่ว่านี่เนื้อลูกมันนะ
อืม
กิ้งกือกินอืมอืม
เอาเอาที่เขานั่นเจียดอก
อืม เอา
ตาแล้วแม่มัน
มันดูมันหอยทาก หอยทากกิน เอานี่ <laughs> เมียเป็นเมียละ
ไม่เอาอะเด้อ
เฮ้ยว่ายังอะเจ๊นี่ครับ มันเป็นปลาไอ้น้อยๆปลาพนังหน่อยทั้งนี้ก็มีอีกครับเห็นไหมเก็บเอาไหมนี่ดอกหนึง
อืมโอเค
อือฮึนี่ที่ดอกหนึง
นี่บางอยู่ไป
นี่วางตรงนี้
เอ้านี่บางไปใส่
นี่ปุ่นมันเก็บฮะหาไปอีกได้หลายแล้ว <laughs> ฟองเสือนี่กำลังเมียเมาครับ
หมาเขาเมามาข้าวเมาจ้าพี่น้อง
ใส่มาเขาเมา
ไปกินสมเขาเอาเลยลูก เอาเลยไปกินสมเขาหักมาลูก
พ่อมากเขาเมาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาทุกอย่างที่กินได้เนี่ยพี่น้อง
อืม
ปลูกทุกอย่างที่จะกิน
ตาเหลือมอีก
หาหมักข้าวเม่าไปเรื่อย
หมักข้าวเมาอืมหมักเมาครับหมักเมาเสียงจักรจันทร์ก็มีเฮ้ยหมักแต่
โอ้ยเห็ดก็มีตัวคนน่ะ
หืมเห็ดก็มี
นี่นะคิดว่า
เฮ้ย
พรุ่งนี้เช้าไปขาย
งาม
เห็ดก็มี
หนู
ๆพ่อพ่อเหยียบอันต้นเห็ดหน่อยด้วยนะ
โอ้ยเห็ดเหรอ
พ่อเหยียบ
เออสามดอกนะ
เนี่ยแล้วอันแดงๆเกิดอยู่นะ
<laughs> สามดอกเด้
อันนี้หมักแต้
พ่ออหย่างอยู่ใต้ตีน
ครับ
เห็ดเต็มเลยหมาน่ะ
มาแมน
ต้นเห็ด
น่ะ
เอาอืม
นี่ยัง
ที่หาไหม
เอามาแล้ว
ได้เห็ดหนึ่งอะ เห็ดหรือว่าหมานั่น
เห็ด
แดงๆอะน่ะ
หมกแต้
เออนี่ เห็ดกับเห็ด
เนี่ยต้นหมกแต้กัน
นี่วันนี้ยังไปก่อนเดี๋ยวไปสิ
อืม แต่อันเป็นน้ำ
อย่างเนี้ยแม่นี่คือต้นอะไรอะสวยมากเลยอะ
ไม่รู้สิถามย่าสิไม่ไม่รู้อะ
นี่ตอนที่ชายฉันลองใส่สิ
ย่าเผื่อรู้ถามย่าเอาแม่บอกเคยรู้บอกไม่เคย
ไป
มันคือควาย
มีอีกปะเดือนนี้อีก
นี่เห็ดโคนนี่ตามทางนี่แหละ
หาน้ำน้ำทางนี่แหละ
แกงเห็ดโคนกินกรอบกรอบกรุบกรุบ
หมักแตะ เอาไปก่อนเทียมนจิ้มเอาถ้ามันหักมันที่อยู่เลิกครับ
เนี่ยห้อยป้าดห้อยกับปาก
อืมนี่
ตรงนี้เลย
เอานี่ไปเอานี่นี่ไม่หมักแตะหมักแตะ
เดี๋ยวที่ดอกยังไง
นี่ครับหมักแตะมันจะเป็นแบบนี้แหละ
ข้างหน้าบาง
เป็นเป็นแบนๆนี่แหละแต่เป็นน้ำครับ
ปาดเอาที่ดอกยังไงเนี่ย
หืม
ห้อยกับปาดเอาที่ดอกยังไง
ไปปลูกไว้เทียมนเกิดอืมอืม
ไม่หน่อย
อ๋อนี่ไม่หมักแตะครับ
นี่เขาปาดเอาที่ดอกง่ายสิ
หืมมันก็ได้โคงเลยจิ้มเอาจิ้มเอาครับ
ก่อนคนเดียวยังไงล่ะ รอเพื่อนให้สิไปเดินไปตามทางนั่นแหละเพื่อนอย่าลงนะแม่ก็นั้นนี่ก็ลงนอก
อืม
นะคะ
อื้อหามึงดีๆกันครับเดี๋ยวมีอีกหมองหนึ่งมันมีอยู่นั่นสามดอกแล้ว นี่อันนี้ก็เน่าแล้วเนี่ยเต้คือหินเนี่ยนี่โอ้บ่เน่าเชียร์ไปเชียร์มาได้เคยปะ
วาง
หืมนี่
นี่ชิบมันขีดกินถึงทางหามันหาได้เลย
นี่คือปาดเอาสิ
เก็บอันที่ขุดมาเลย
นี่ มันมันอยู่ใต้โขดหินมันได้แตก
อันนี้เอาไปเดี๋ยวหน่อยๆนะ
บ่
เมาได้หน่อยๆ
อืมอันนี้ก็คือนำทางกำลังเดินทางกลับ <laughs> เหนื่อยแล้ว
ที่มันเหลือยี่สิบอยู่คันเดียว
เหนื่อยแล้ว
เพราะว่าเคยเป็นต้นใหญ่แล้วเขาจะรักษา
เมียแล้วครับมื้อนี้ย่างมาสองชั่วโมง หาเห็ดผึ่งยูคาอีกเลย <laughs> เห็ดผึ่งยูคานี่ครับ อากาศบรรยากาศกำลังฝนที่ตกแล้วมื้อนี้ครึมครึมๆแล้วก็มีแดด เอ้า เห็ดยังไง
ก็ปู
เห็ดอะไรเนี่ย
ปูน่ะ
เห็ดตะปู
เอาไม่หลังกินไม่ได้ดอก
เห็ดตะปู
ที่เด่นไม่เชื่อยะ
ดีค่ะ
ที่เด่นไม่เชื่อ
เห็ดตะปูอยู่คาเด้
นี่น่าเกลียดมากเลยพอเบิ่ง
เฮ้ย <laughs> เอานั่งเดินทางกลับ นี่นะครับ มันเป็นป่าไม่เป็นป่าพนังหน่อย
แค่ของห้อง
ตีนภูเขาภูตีนภูตีนภูเวียง ตีนภูเวียง หัวไหลไปนานะครับ นี่ครับ หลังจากเก็บมาแล้วถึงหมักเมาถึงหมักเมา นี่ครับกำลังล่างรวมมิตรรวมมิตร เอเล่ปันเตเฮ็ดนี่
เอามา
<laughs> กระต้ากับความกระต้าน้อยเพิ่นนะ <laughs> กระต้าน้อยกับความ <laughs> กระต้าน้อย <laughs> นี่ครับมาแกงใส่ฝักอีหลอก อีหลอกมีนี่เอานี่นี่ตาหนึ่งมาเลยนี่ตาหนึ่งกระตาน้อยเพิ่นความ <laughs> เอเล่เบิด <laughs> นี่อันนี้ฝานอีหมูบหวานอีหมูหอมหอมๆเอาจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับจะไปแกงกินนะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ